อันดับโลกไทยพุ่งหากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยบุกโค่นทีมชาติสหรัฐอเมริกา ควันหลงกระหึ่มโลกทีมสาวไทย ยู สิบเก้า ทะลุ สิบหก ทีมสุดท้าย สื่อจีนชี้เหมือนระเบิดเวลารอวันประทุ เอช ทู เอช วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะทีมชาติสหรัฐอเมริกา ท็อป เจ็ด ของโลก และ สอง ช่องถ่ายทอดสด ทัพวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยประเดิมนัดแรก ซี วี League สองพันยี่สิบห้า ปะทะทีมชาติอินโดนีเซีย ทั้งหมดนี้คือสรุปข่าววอลเลย์บอลทีมชาติไทย เราเริ่มต้นกันที่ ควันหลงกระหึ่มโลก ทีมสาวไทย ยู สิบเก้า ทะลุ สิบหก ทีมสุดท้าย สื่อจีนชี้เหมือนระเบิดเวลารอวันประทุ สื่อจีนขึ้นหน้าหนึ่งชื่นชมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ภายใต้การคุมทีมของเฟิงคุน อดีตกัปตันทีมชาติจีนเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก นำทัพสาวไทยสร้างผลงานสุดเซอร์ไพรส์ทะลุผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศโครเอเชียและเซอร์เบีย ผลงานของทีมสาวไทยชุดนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากสื่อในประเทศจีนอย่างมาก โดยเฉพาะการสามารถทะลุเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ทั้งที่ทีมไทยมีเวลาเตรียมความพร้อมเพียง สาม เดือนก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ ขณะที่อีก สาม ชาติจากเอเชีย ได้แก่จีน ไต้หวัน และญี่ปุ่น ต่างมีเวลาเตรียมทีมมากกว่า สื่อจีนวิเคราะห์ว่าทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ชุดนี้ แม้จะเป็นทีมหน้าใหม่ แต่มีศักยภาพสูง มีพลังของผู้เล่นรุ่นใหม่ที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น และสามารถพัฒนาได้ไกลในอนาคต โดยเปรียบว่าสาวไทย ยู สิบเก้า ชุดนี้เหมือนกับระเบิดเวลาที่รอการขัดเกลาและพร้อมจะประทุขึ้นในเวทีโลก สำหรับภารกิจถัดไป ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยู สิบเก้า เตรียมลงสนามในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย พบกับทีมชาติโปแลนด์ หนึ่งในทีมฟอร์มร้อนแรงที่สุดจากรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งจะทำการแข่งขันในคืนวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที ตรงกับเช้าวันที่ เก้า กรกฎาคมตามเวลาประเทศไทย ณ เมืองโอซีเยก ประเทศโครเอเชีย
เอช ทู เอช วอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยปะทะทีมชาติสหรัฐอเมริกา ท็อปเซเว่นของโลก ความเคลื่อนไหวก่อนโค้ชออต เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร เตรียมนำทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลุยศึกใหญ่ระดับโลก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สาม ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามอาร์ลิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทัพวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทย ประเดิมนัดแรก พบทีมชาติสหรัฐอเมริกา ท็อปเซเว่นของโลก วันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ เปิดสถิติการพบกันระหว่าง วอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทย เผชิญหน้าทีมชาติสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุด รวมทุกรายการ ทีมชาติไทย แพ้ให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกา ห้า นัดรวด สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ไทย แพ้สหรัฐอเมริกา หนึ่งต่อสาม เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ไทย แพ้สหรัฐอเมริกา ศูนย์ต่อสาม เซต สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ไทย แพ้สหรัฐอเมริกา ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ไทย แพ้สหรัฐอเมริกา สองต่อสาม เซต ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด สิบห้าต่อสิบห้า สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ไทย แพ้สหรัฐอเมริกา หนึ่งต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบห้า
สองช่องถ่ายทอดสด ทัพวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ประเดิมนัดแรก ซี วี League สองพันยี่สิบห้า ปะทะทีมชาติอินโดนีเซีย เก้า กรกฎาคม สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า โค้ชปาร์ค ปาร์คกีวาน เตรียมนำทัพวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ชุดใหญ่เต็มระบบ ลุยศึกการแข่งขันรายการใหญ่แห่งปี ล่าแชมป์ ซี วี League สองพันยี่สิบห้า จะมีขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แข่งขันสองสนาม ณ ประเทศฟิลิปปินส์ และประเทศอินโดนีเซีย สัปดาห์ที่ หนึ่ง ประเภททีมชาย ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ณ ประเทศฟิลิปปินส์ ทัพวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ปะทะทีมชาติอินโดนีเซีย วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รายการนี้ได้รับการยืนยันจาก เอฟ ไอ วี บี ให้มีการการสะสมคะแนนอันดับโลกด้วย